เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ต้องบอกว่าทั้งทรงอิทธิพล และก็เป็นที่ถกเถียงมากที่สุดคนหนึ่งในวงการวรรณกรรมเลยก็ว่าได้ เธอคือใครกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ คำพูดนี้โอ้โห มันทรงพลังมากเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น ให้เราอยากรู้เลยว่า เอ๊ะ แล้วใครกันล่ะ คือคนที่อยู่เบื้องหลังคำจำกัดความนี้ ทีนี้ถ้าจะให้เข้าใจอิทธิพลของเธอเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องดูก็คือปริมาณผลงานของเธอครับ มันน่าทึ่งมากจริง ๆ ใช่แล้วครับ ตามข้อมูลจากคนที่เขียนชีวประวัติของเธอนะครับ ผลงานของเธอเนี่ยถูกแปลไปหลายภาษามาก มากซะจนไม่มีนักเขียนสารคดีหญิงคนไหนในประวัติศาสตร์ทำได้เท่าเธอเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ที่น่าทึ่งไปกว่าก็คือว่า อิทธิพลของเธอเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ในกลุ่มนักเขียนหญิงด้วยกันเท่านั้น แต่เธอยังแซงหน้านักเขียนสารคดีชาวอเมริกันทุกคนเลยด้วยซ้ำ เรามาเริ่มดูที่ตัวเลขกันดีกว่าครับ กว่า 5,000 ชิ้น นี่คือจำนวนบทความในวารสารที่เธอเขียนตลอดชีวิตนะครับ แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าเธอทุ่มเทกับการเขียนขนาดไหน แล้วบทความเหล่านั้นนะครับ ก็ถูกนำมารวบรวมเป็นหนังสือมากกว่า 200 เล่ม ที่สำคัญคือ ณ ปัจจุบันก็ยังมีการตีพิมพ์อยู่เลยนะครับ แสดงว่าแนวคิดของเธอเนี่ยมันยังคงร่วมสมัยแล้วก็มีความสำคัญอยู่เสมอ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันมีที่มาจากไหนรู้ไหมครับ มาจากนี่เลยครับ ต้นฉบับที่เธอเขียนเองกับมือ มีมากถึง 100,000 หน้า โอ้โห เรียกว่าเป็นคลังสมองส่วนตัวขนาดใหญ่ยักษ์ได้เลยนะเนี่ย แน่นอนว่าในบรรดาผลงานทั้งหมดนะครับ มันจะต้องมีเล่มที่โดดเด่นเป็นพิเศษอยู่แล้ว ซึ่งก็คือ 3 เล่มนี้ครับ Steps to Christ, The Desire of Ages แล้วก็ The Great Controversy หนังสือพวกนี้ล่ะครับที่กลายเป็นเหมือนเสาหลักในมรดกทางความคิดของเธอเลย แต่ความสุดยอดของเธอเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของปริมาณนะครับ ความหลากหลายของหัวข้อที่เธอเขียนเนี่ยก็กว้างขวางไม่แพ้กันเลย เราลองไปดูกันดีกว่าครับว่าจักรวาลแห่งแนวคิดของเธอเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง คือมันครอบคลุมแทบทุกเรื่องเลยครับ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างศาสนา เทววิทยา ไปจนถึงเรื่องที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันเลยนะ อย่างเช่น การศึกษา สุขภาพ โภชนาการ คือเธอเขียนได้กว้างมากจริง ๆ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องการทานมังสวิรัติ เธอเป็นคนที่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างจริงจังมากเลยนะ ซึ่งมันก็สะท้อนแนวคิดของเธอได้ดีเลยครับว่า สุขภาพกายกับความเชื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกัน เอาละครับ แล้วประเด็นที่สำคัญมาก